เตะไม่ได้ปะ โอเคอย่างนี้ได้อยู่ โอเคลงไปลงไปโอ้ยโอ้ยแม่งมาเยอะทีนี้ เอาเรื่องว่ะ มันรู้เรื่องเลย เอาละเรายืนประจำการนะ โอเคโอ้ติดหัวแม่งโอ้ยจะได้ของ เอาเลยครับก็ สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะ ก็ครั้งที่แล้วนะผม ผมก็ได้ทำการ ซ่อมรถคันนี้นะ แต่บังเอิญ บังเอิญนะฮะ อยู่มันระเบิดตรงน้ำมันนี้ได้ไงวะ งงเลย แต่บังเอิญนะฮะ บังเอิญว่าไปกดตอนที่รถกำลังไฟไหม้นะผม แม่งเอ้ยเหมือนต่ออายุ การระเบิด เหมือนต่ออายุให้ระเบิดไปนะผมโอ้โห ก็เซ็งอยู่นะ กล่องซ่อมไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ผมบอกเลยครับว่า งานนี้จะเอาอะไรกินนะครับ ผมผมถามแค่นี้ มันมีรถอยู่ใกล้ๆนะเดี๋ยวเราต้องเอาน้ำมันไปนะผม โอเคสองร้อยเมตรนะไม่ไกล โอ้โหแม่งเลยอะไรวะเนี่ยเหมือนมันเหมือนมันรู้อ่ะมันรู้ เหมือนรู้อ่ะครับ
Drop the screamer, now!
เหมือนรู้อ่ะครับ มาเด้มาเด้ เป็นไงเจอวิชานิจา วิ่งสลับร่างอย่างไว นี่วิ่งสลับขา นี่ไงวิชานิจาวิ่งเหนือน้ำนะผมโอ้โหโคตรเท่ โอ้ยวิ่งไม่ข้ามเลยวะ ติดไม้โอ้โห เรื่องคันนี้โดดไม่ข้าม เป็นเรื่องจริงนี่กระโดดเมื่อกี้เนี้ยหน้าหัวหน้าทิ่มนะ เติมน้ำมันโอ้โหคันนี้มันมีน้ำมันให้ด้วยนะ ผมว่าผมได้ใช้คันนี้ว่ะ ผมเปลี่ยนรถนี่ไม่สำคัญเลยนะจริงๆโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมก่อน ไปเอาของนะ ตอนนี้ใกล้มืดแล้วด้วยโอ้โหโคตรเท่ นี่ผมกำลังมาในยุคไหนวะเนี่ย อืม พยายามอย่าชนเยอะอย่าเจ็บ โอเค มาจอดสเต็ปเดิมเนี่ย ขนของกลับนะผม แป๊บนึงต้องขี่ระยาง โอเคคันนี้มีน้ำมันให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องกลับไปที่บ้านนะผมในเจ็ดนาทีนะผม เอาละ หวังว่าจะเจอกันอีกนะเจ้ารถคันนี้ เออสงสารเหลือเกินนะ เอาให้เต็มถัง เติมไม่เต็มนะ โอเค เริ่มมืดอีกแล้วว่ะ รถคันนี้มันเท่จริงเว้ยเฮ้ย อืมขอแคปรูปเก็บไว้หน่อยแล้วกัน <laughs> มันเป็นรถที่เท่นะ นี่อ่ะเก็บ แล้วก็เดี๋ยว มาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะผม
Not a shambling corpse to be seen.
มีของให้เราช้อปปิ้งนะผมในนี้ เอ้าเฮ้ยได้กล่องซ่อมเฉย คนมันจะมี ดวงมันก็มีดวง
Suppose we can do something with this.
นะฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้แล้วเติมน้ำมันไปตั้งเต็มถังเลย โอ้โหอย่างนี้ผมก็มีรถขับเยอะแยะเลยดิ แต่ว่ารถแต่ละที่นี่คือแบบ มันอยู่คนละ ที่คนละทางกันเลย
Better not have to run carrying all this.
นะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราซ่อมคันนี้แล้วผมใช้คันนี้กลับแล้วกันนะผม เดี๋ยวก็ต้องโอนของไปโอนของมากันอีก ชีวิต อ่ะอ่ะ เก็บมา เอามาก่อน เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาดี เราจำเป็นต้องใช้นะคันเนี้ย ความจริงผมก็อยากใช้คันนี้นะแต่ว่ามัน ผมกลัวว่าเปลืองน้ำมันเนาะ โอเคลงมาก่อนลงมาก่อน จอดไว้ตรงนี้ก่อนละกัน รู้สึกว่าตรงนี้จะมีของให้หานะ น่าจะเป็นด้านหน้านะครับเพื่อนๆแต่เราเดินไปเราก็จะเจอแต่พวกครีปเมอร์โอ้โหไม่ไหววะ อ่าเดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่า กลับบ้านดีกว่านะผม บ้านเรารออยู่ มืดตึ๊บแล้วตอนนี้ สถานการณ์ตึงเครียด โอ้โหพี่เป พี่เปนี่หว่า พี่เปอย่าวิ่งกวดผมเลยขอร้อง ให้ผมได้เดินสะดวกสบายเถอะ โอเคขึ้นข้างบนครับ อ่ามาตรงนี้แล้วจะถึงบ้านเราแล้ว ถือว่าไม่ไกลนะผม รวดเร็วทันใจนะ แต่หาทางจอดรถก่อน โอเค เรียบร้อย เปิดประตู
I'm not gonna lie, we have a truckload of zombies coming in.
เรียบร้อย นะ ยัดเหล็กโอ้โหสวยงามมาก อือหือ เรียบร้อยฮะ ที่เหลือก็แค่รอซอมบี้นะ ตอนนี้เราคราฟได้ดี เตียงนอนเราไม่ต้องคราฟนะผมเดี๋ยวผมขอคราฟในส่วนของ อ่า นี่ดีกว่า เออเออเราจะได้ใช้ต่อยของได้หน่อย เอาละ เพิ่มอารมณ์ไม่ได้ดีกว่า โอเคคนน่าจะไม่พอนะ ห้าสิบห้าวิ ห้าสิบห้าวินาทีเอง ถือว่าน้อยมากนะ เปิดประตูให้ล้มแบบนี้ก็จับกด อืม เรียบร้อย มาตรงไหนไหม เดี๋ยวเราเฝ้าตรงนี้เลย อืม เปิดประตู นี่ไง จับกด อือหือโคตรโหด อะไรวะ รู้สึกว่าซอมบี้คิดจัดการไม่ได้นะ
Shut that thing up!
มาเนี่ย เนี่ย โอ้โห อะไรวะ เออ ยิงไป เอาเฮ้ย ไอ้นี่มาไงวะหืมหืมหืม มานี่เลย โอ้โห โคตรแม่น เอาเรื่องว่ะ เพื่อนเรามันโหดไป
This is why we focus on protecting ourselves, so we can survive shit like this.
ล้มไปเลย จับกดอีกแล้ว อื ม ผู้หญิงก็ไม่เว้น <laughs> อ่า โอเค เรียบร้อยนะ โบรเดอร์ พี่โบร เราไม่อยากยุ่งเขาว่ะ แต่เราควรจะกำจัดเขาทิ้งไปนะ ยิงเลย เออ ให้ระเบิดแบบนั้นแหละ ตอนนี้เราขาดแคลนพยาบาลนะผม ก็คือ ยานะผม เราต้องหายามาเพื่อรักษาตัวเอง นะครับ บ้านเรา ค่อนข้างคับขันเลยทีเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะ เอาไงดีวะ จะไปกระหน่ำซอมบี้ตรงนี้เหรอ โอเค สมมติถ้าเราจะไปตรงนี้เรามีของไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อน ดูของก่อนนะ ว่าเรามีของเพียงพอไหม ระเบิดสองลูก ระเบิดไฟสองลูก น่าจะยังพอทำได้นะ ผมว่า อ่า ผมคิดว่าระเบิดไฟน่าจะมีประโยชน์กว่านะ โอเค เดี๋ยวเราเราจะทำของสองอย่าง ตอนนี้ผมขอย่อยของก่อนแล้วกันนะครับ เพราะยังไงเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะของพวกนี้ อืม ผมขอเปลี่ยนอาวุธก่อนแล้วกัน เอานี่มา ย่อยไปนะผม โอเค แล้วก็ เอาระเบิดไฟมานะผม สัก ประมาณนี้นะผม แล้วก็เดี๋ยวมาเอาระเบิดตู้มอีกสักหนึ่งนะผม ประมาณนี้ เราก็ได้ระเบิดไฟมาค่อนข้างเยอะนะผม แล้วก็ระเบิด นี่ไปอีกสักชุดหนึ่งแบบนี้ ก็น่าจะเพียงพอนะ น่าจะนะผม แต่ในส่วนของกระสุนเนี่ย เราคงใช้ปืนนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ากระสุนมันน้อยนะผม กระสุนที่เยอะที่สุดก็คือ ปืนพกเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้ปืนพกไปนะผม พร้อมกับกระสุน ที่เก็บเสียงไม่มีนะ งั้นเดี๋ยวเราทำที่เก็บเสียงได้นะผม แต่ว่าต้องใช้น็อตแปดสิบนะผม มันค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยทีเดียวนะ ผมบอกเลย ค่อนข้างใช้ของแพงอยู่ ใช้น็อตต้องแปดสิบนะ โอเค น่าจะเพียงพอแล้ว โอเคครับ ทำที่เก็บเสียงนะ เพื่อความปลอดภัยของตัวผมเองด้วย
The only thing this motherfucking ruckus is bringing is more zombies.
ตอนนี้มี quest มาสองตำแหน่งนะผม คนนี้เขาต้องการเหล็กนะผม คนนี้เขาต้องการน้ำมันนะฮะ โอ้โห แต่ละคนนี่เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอไปจัดการเป้าหมายที่ผมเล็งไว้ก่อนแล้วกัน โอเค โอ้โห ชนซอมบี้ไปตัวเดียวควันขึ้นเลยนะ ไม่แปลกหรอก เพราะว่ารถมันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น
Plague zombies in all directions.
โอเค
Better be careful.
โอ้โห แล้วมี Juggernaut แม่งเอ้ย ถ้ามี Juggernaut เราต้องเปลี่ยนเป้าหมายนะผม ไม่ไหวไม่ไหว ไม่งั้นเราแย่แน่ เปลี่ยนเป้าหมายไปนะ เราจะไม่เอาตรงนี้ เราไปเล่นตรงอื่นก่อน ผมคิดว่าตรงนั้นไว้จัดการตอนเช้าน่าจะเป็นอะไรที่ดีมาก มืดๆแบบนี้ มันต้องแบบนี้ โอเค ตรงนี้ไม่มีนะ โอเค ผมเจอละ จุดนี้เลย เอาละ ขึ้นเพื่อดูเชิง เราจะจัดการยังไงนี่ผม แล้วก็มี quest มาอีกแล้วนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ผมจะเปิดประตูตรงนี้ไว้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอเซตของไว้ประมาณนี้
This could take all day.
โอเค ผมจะรีบจัดการเนี้ย เตะไม่ได้วะโอเค อย่างนี้ได้อยู่ โอเค ลงไป ลงไป โอ้ยโอ้ย แม่งมาเยอะทีนี้ เอาเรื่องว่ะ มันรู้เรื่องเลย เอาละ เรายืนประจำการนะ โอเค โอ้ติดหัวแม่ง โอ้ย เสียดายของ เสียของเลยนะเนี่ยจริง
Real low there.
เอาละ ลูกหนึ่ง
Well, that's the last of it.
สวยงามมาก
It's damaged. Just gotta keep at it.
เอ้า เฮ้ย แตกแล้ว โคตรเร็วเลย น่าจะเป็นจังหวะติดคีมั้ง โอเค ทีนี้ก็ง่ายๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะเล่นวิธีการปาเวทนะผม งงเลย อะไรคือวิธีการปาเวท นี่ไงล่ะ จังหวะกิ้งปลาไม่ค่อยดีว่ะเพื่อนๆ ต้องปลาแบบ แบบนี้แหละ โอเค โอ้โอ้โอ้เข้ามาในโซน เข้ามาในโซน โอเค สวย โอ้เวทถึกใจ เวทถึกใจ อันนี้ แล้วไป อึบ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 อืม อืม ไม่ไหวไม่ไหว กินยาก่อน โอเค สวย โอ้ เยอะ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  รวมมาเป็นหมู่แบบนี้ สวยงามมาก สวย เข้าไป เข้าไป เราต้องเข้าไปในไฟเนี่ย โอเคจัดการได้บางจุดก็ยังดี เอาละ อืม
That's not good.
อืม เยอะมากเลย งานงอกงานงอก โอเค โอ้ สวยดิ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  อืมอืม ไหนตะบี้กรีดวะ ไหนวะ อืม ไหนวะ ไม่เอ้ย อุ้ยหลังโอ้โหมาเยอะว่ะ แม่งเอ้ยเอาไปเลย มอบให้เป็นของขวัญกำนัน เอาละทีนี้เราก็เก็บของนะผม เท่าที่ตัวเองเก็บไหวนะ โอเคสวยงามมาก โอเคขึ้นมา อืม อืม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 ติดขี้โอ้โห อืมผลักผลักให้ล้ม
I have to rest.
เนี่ย เนี่ยเนี่ย โอเค อืมลงไปโอ้ โอ้โอ้โอ้ ไม่ไหวไหวเหนื่อย อืม ทำไม่คิดอยู่ไหนวะ เฮ้ยเราไปโอ้โหไปกดเฉย แม่งเอ้ยโอ้โอ้มาเยอะจังวะ มาจากไหนวะเนี่ย จะมีคนเล็กคนหนึ่ง เอ้าเฮ้ยติดอะไรวะ โคตรเซ็งเลย จู่ๆก็โดน อะไรก็ไม่รู้ อืมโอ้ย มาจากอย่างเยอะ เยอะเกิน แม่งไอตัวตัวเรียกเลยนี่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  อืม โอ้แล้วไปโลมาอีกแม่งเอ้ยงามไส้แล้ว คือรถ ถอยหลังให้ไวเลย ไม่ได้แล้วไปแล้วโว้ย โอ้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  my god โอ้ โอ้เหนื่อย เหนื่อยโคตร อ๋อ ขอพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ โอ้ โคตรเหนื่อย โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วกันนะ อืมเก็บมา โอ้ย ยังเหนื่อยเลย เดี๋ยวเรารีเลือดก่อนนะฮะ พอไหม ไม่น่าจะพอ ประมาณนี้ ต่อไปเราจะต้องไปทำ quest ของ เซิร์ฟเวอร์นี้ตรงนี้นะผม ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์นี้นะ ผมจะใช้รถคันไหนดีคันนี้แล้วกัน ป่ะ let's go ค่อนข้างเหนื่อยนะผมบอกเลย การลุยครั้งเนี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะผม เพราะว่าซอมบี้มันค่อนข้างดุนะผมยิ่งมืดยิ่งดุนะผมบอกไว้เลย สำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยผมว่าทำไม มันถึงดุผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะสิ่งที่ผมรู้ก็คือแม่งแม่งเอ้ย ง่วงนอนแล้วคนนี้ ปิดปิดประตูไป อะไรไม่อยู่ไหนวะเนี่ย เอาเฮ้ยไปไหนเนี่ย แม่งเอ้ยแล้วไปเร็วเปโลใช่ไหมน่ะ แม่งเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไหนวะ อืมจัดการไปเลย สวย สวยเพื่อนเพื่อนสวยมาก อืม โอเคเพื่อน เออสวยแม่งเลย สวยงามมาก นี่ไง นี่ไง โอ้ปืนสำคัญเหลือกระสุนแค่เนี้ย
Thank you.
เราต้องพาเขาไปที่ไหน สักที่หนึ่ง
Right behind you.
มาเพื่อนขึ้นรถมา คนนี้ไม่ไหวนะเริ่มง่วง โอเคจุดที่เราต้องไปก็คือตรงนี้นะ ของเราก็เหลือน้อยนะผม ผม
Come on, move it!
ผมบอกเลยว่ารอบนี้ อาจจะลำบากนะ ผมจะจอดเต็ดของดีไหม ไม่เป็นไรลุยเลยแล้วกันนะ ความจริงเราควรจะเซ็ตของนะเพราะว่า ไม่ถ้าเราไม่อยากประมาทนะ มืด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 อ่ามืดมืดแบบนี้อันตราย โอ้ยสองตัวเลยวะนะ
Hey, too many zombies, help me!
แป๊บแป๊บ เดี๋ยวไปกำลังหาทางอยู่
Hold on!
Yes, I'm asking for rescue!
โอเค เรามาจอดตรงด้านนี้ดีกว่านะแล้วก็เข้าไป
Shake the damn thing off!
เอาละ อืมอืมอืม โอ้ยเงืองง่วงนอนเว้ยเฮ้ยคนนี้ แตกไป โอ้โหอืมอืม ทุบไม่พักทุบไม่พักอืมอืม ไหนวะ อืม ไหนอีกไหนอีก อะไรลงไป
Can't do it.
จับหน้าไม่ได้วะ โคตรเต็งเลย อืม ไหนอีกไหนอีก
Still a few of them lingering.
เคลียร์ยังเพื่อน เอ่ออยู่ไหนวะเนี่ยเยอะป่ะ เฮ้ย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 แสบอุ้ยแม่งเลย หลังก็เข้าอีก โอ้โหเยอะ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  เยอะเกินเยอะเกิน โอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ย สายเวททำงานไหมเนี่ย ต้องสายเวททำงานแล้วโอ้โหไปโล แม่งงานงอกอะ สองตัวโอ้โหสามตัวโอ้โหเหลือเชื่อ ใครจะไปอยู่กับมึงวะ
Oh yeah, back to feral.
กูละหนึ่งไม่เอา โอ้ย แล้วมันขึ้นได้ป่าวะเนี่ย โอ้โหถ้าผมมาเสียมันขึ้นได้ว่ะ ผมจะยืนเฉยๆรอ รอมันอยู่ตรงนี้ ให้เพื่อนๆได้จัดการ <laughs> เอาตายหาซะแล้ว ใครจะไปช่วยคุณได้ ผมถามแค่นี้ ผมถามแค่นี้ จริงไหมครับเพื่อนๆใครจะไปช่วยมันได้วะ เอาดิ้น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 แบบนี้เอาเฮ้ยโอ้โหนัดสุดท้าย ผมมีวิธีนะผมในการรับมือนะ ปาระเบิดไฟล่อไป แล้วเราก็ลงเลย ให้ไว เพื่อที่ทำการหนีนะผม ไป เพราะว่ามันจะเจ็บเนี้ย โอ้ยชีวิตเนาะ เอาละเดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านดีกว่าเดี๋ยวผมไม่ไหวละ กลับบ้านดีกว่ากรู คนในนี้ก็ปล่อยมันไปนะฮะทำอะไรไม่ได้นะผม ช่วยไม่ได้นะ พยายามช่วยแล้วนะครับผมแต่ผมเองก็ไม่ไหวนะสามตัวใครจะไปช่วย <laughs> เอออาวุธ ไม่ครบมือนะผมทำอะไรไม่ได้นะไม่ได้เทสของมาดีด้วย โอเคครับผมเดี๋ยว ผมว่าคลิปนี้ก็สนุกกันเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้านะผม เรามาลุยกันต่อดีกว่านะผมเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะครับแล้วเจอกันนะเจ๊บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันนะครับผม สนุกไหมครับ